สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาบังบู้ channel นะครับผม วันนี้เราก็ได้มานำรีโมทเสนองานใหม่ๆเลยนะครับ แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับ กันแม่เหล็กนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านบู้ไฮโลไฮเทคนะครับ 0 9 8 2 0 9 5 9 5 9 9 6 กันตัวต๊อดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ กันตัวต๊อดนะครับ สำหรับคนไหนที่ต้องการนะครับผม ติดต่อได้ที่ร้านอาบังบูนะครับ ร้านไฮโลนะครับผม ไฮโลรีโมทนะครับผม กดได้นะครับ แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ สนใจนะครับ ทักเข้ามาถามได้นะครับ หรือว่าโทรนะครับ 0 9 8 2 0 9 นะครับ 5996 นะครับผม ดูรีวิวกันเลยนะครับ สมาชิกคนไหนต้องการนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับผม ตีกลับได้นะครับไฮโลนะครับ เป็นพื้นตีกลับได้นะครับ แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับผม โอเคครับผม ขอเสนองานแค่นี้ครับผม